พระโอวาทจี้กงหัวฟอ จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน ฐานจู่รู้สำคัญในแก้ไข น้อมรับนับจุดบอดถอดรหัส เปลี่ยนแปลงปรับปรุงดีขึ้นอีกขั้น จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน ปัญหากลายเกิดจากไม่สมดุลค่า ไม่สมดุลมิใช่ไม่สมมาตร แท้คือมวลภายในที่ไม่เปลี่ยนตามน้ำหนักแรงโลกหมุน จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน ในนอกบ่มเพาะสร้างสัมพันธภาวะ ทวิตรงข้ามคือแยกรวมอยู่ แต่หากใช่มิอาจสมานผสานกลมกลืนได้ จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน รากฐานคงมั่นประสานกลมกลืน กลมกลืนที่ไม่ใช่ผสมปนเป มิรู้ผลใดรากใด เพียงรู้ชัดแจ้ง ผลใดจากรากใดเพียงพอ จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน จราจน หาธรรมกั้นกรอบไตร่ตรอง สภาวะการพาวุ่นยากจับหลัก ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญดำเนิน จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน ญาณปัญญาแลส่องแจ้งมิจมปลัก คิดให้รู้แตกพิเคราะห์ให้ได้ฉาน จึงมองสว่างได้ชัด แม้นมืดมิด จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน มาตรฐานยกระดับพัฒนามิยาก เส้นฐานที่มิมีบรรทัดวัด คุณภาพที่ไม่มีจำกัดขีดสูงสุด จุดศูนย์กลางทุกดุลยภาพแห่งความทวิที่เคลื่อนไหวชัดเจน วิริยะตระหนักรักศรัทธานิรันดร์ สัตยาบริสุทธิ์มิจางพร่อง หายลืมเลือน เพียงรู้เพื่อใดใครมั่นก้าวบรรลุสมบูรณ์ เราคือจี้กงหัวฟอ รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานน้อมกายเคียมคัน องค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตศรัทธาตั้งใจฟัง ครั้นถามเจ้าถันจู่ทั้งหลายมีจำนวนเท่าใด หากแต่ถามอีกว่าจากแรกเริ่มจนปัจจุบันมีความพัฒนาก้าวหน้าเท่าใด ครั้นถามเจ้าถันจู่ทั้งหลายบุกเบิกก่อเกิดสถานธรรมมีเท่าใด หากแต่ถามอีกว่าคุณภาพของสถานธรรมมากเท่าใด ตรึกคิด ตรึกคิด ครั้นถามเจ้าถันจู่ทั้งหลายบำเพ็ญปฏิบัติมานานนับปีกี่เท่าใด หากแต่ถามอีกว่า อริยภาพภายใน ศักยภาพภายนอก นับปีกี่เท่าใด ตรึกคิด ตรึกคิด ครั้นถามเจ้าถันจูทั้งหลายหลักธรรมบำเพ็ญจริยะพุทธระเบียบมีใดบ้าง หากแต่ถามอีกว่าทุกข้อกำหนดกฎเกณฑ์ ปฏิบัติตนทำได้เข้าใจเท่าใด ตรึกคิด ตรึกคิด ครั้นถามเจ้าถันจูทั้งหลายภาระหน้าที่ที่ตนถือธงดำรงตำแหน่งคือสิ่งใด หากแต่ถามอีกว่า หากทำได้จริง ครั้นถามถึงเท่าใดจึงเรียกว่าดีที่สุด ตรึกคิด ตรึกคิด เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยทุกคำกล่าวของอาจารย์มีความหมาย เจ้าพึงรู้ตรึกคิดให้ดีที่กล่าวมาข้างต้น แม้นมิอาจวัดได้ว่าพัฒนาก้าวหน้าเท่าใด หากครั้นทุกก้าวที่พัฒนาก้าวหน้า ล้วนมีฐานเป็นหนึ่งหนักแน่นมั่นคง จำนวนมากน้อยไม่มีผลแล แม้นมิอาจวัดได้ว่าคุณภาพที่แท้จริงเท่าใด หากครั้นทุกการก่อเกิดสถานธรรม ล้วนมีฐานเป็นหนึ่งหนักแน่นมั่นคง จำนวนมากน้อยไม่มีผลแล แม้นมิอาจวัดได้ว่าอริยภาพภายใน ศักยภาพภายนอกเท่าใด หากครั้นทุกครั้งบำเพ็ญปฏิบัติ ล้วนมีฐานเป็นหนึ่งหนักแน่นมั่นคง จำนวนมากน้อยมิมีผลแล แม้นมิอาจวัดได้ว่าตนทำได้เข้าใจจริงเท่าใด หากครั้นทุกข้อกำหนดกฎเกณฑ์หลักปฏิบัติ ล้วนมีฐานเป็นหนึ่งหนักแน่นมั่นคง จำนวนมากน้อยมิมีผลแล แม้นมิอาจวัดได้ว่าตนทำได้จริงมากน้อยเท่าใด หากครั้นทุกภาระหน้าที่ที่ตนถือธงดำรงตำแหน่ง ล้วนมีฐานเป็นหนึ่งหนักแน่นมั่นคง จำนวนมากน้อยมิมีผลแล ดังนั้นทุกถ้อยคำที่อาจารย์กล่าวขอเพียงศิษย์ตรึกคิด ย้อนมองถามตนอยู่เสมอ รู้เข้าใจในความหมายโอวาทที่จะรู้ถึงความในที่มอบให้ เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย บาลานซ์เพียงตาเห็นภาพว่าสมมาตร แท้อาจเพียงน้ำหนักที่ปากลมตามแรง เหวี่ยงโลกล่าอย่างไร้ซึ่งมวลใสภายใน ท้ายสุดมิสมดุลแล บาลานซ์เพียงกล่าวต่อกันว่าสม แท้อาจไร้เที่ยงธรรมแก่นสารจนมองมิเห็นวงกลมในกรอบสี่เหลี่ยม ท้ายสุดมิสมดุลแล บาลานซ์เพียงขยับปรับเปลี่ยนเรื่อยไปคล้ายก้าวหน้า แท้อาจพายเรือหมุนวนอยู่ในอ่าง ท้ายสุดมิสมดุลแล เข้าใจไหม คำว่าเข้าใจของศิษย์รักเข้าใจจริงๆใช่ไหม หรือตอบออกไปเพียงเพราะคนรอบข้างที่ตอบเข้าใจจริงๆ เขาอาจจะเข้าใจได้จริงๆ ครั้นย้อนถามใจเจ้าเองเข้าใจจริงๆเช่นนั้นหรือไม่ จงอย่าให้การเสียสละมาครั้งนี้สูญเปล่านะ ตั้งจิตมั่นลงเรี่ยวแรงขวนขวายศึกษาเรียนรู้ จนเข้าใจได้อย่างชัดเจนแจ้งแท้ เข้าใจไหม ท่านจู่ทั้งหลายตรึกคิดตาม เจ้าได้รับธรรมะเพราะรากบุญหนุนนำ ดังนั้นเมื่อได้รับแก้ววิเศษสามประการต้องรู้จักที่จะออกก้าวบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิต กลับคืนบ้านแห่งพุทธะเดิม เมื่อก่อเกิดศรัทธาแท้ ก้าวในปณิธาน จิตใจต้องมีเทิดทูนธรรมะ เคารพบรรพจารย์ เทิดทูนธรรมะด้วยใจสำนึก คุณอาจารย์ที่สูงส่งสืบทอดชีพจรธรรมนิรันดร์ ก้าวทุกก้าวต้องรู้รักษาพุทธวินัยเคร่งครัดตนเสมอ มิรู้ให้ใฝ่ถาม มิเป็นให้ศึกษาฝึกฝน เอาจิตมุ่งมั่นของพระอาจารย์มาเป็นจิตมุ่งมั่นของตน เมื่อลงมือปฏิบัติก็ต้องรู้เข้าใจแท้ในสามชัดเจนสี่เที่ยงตรง กล่าวถึงตรงนี้เจ้าทุกคนต้องรู้สำรวมระมัดระวัง อย่าได้ผิด หากประพฤติผิดซึ่งศีล หากประพฤติมิชัดกายวาจาใจ และมิชัดทั้งเงินทอง เช่นนี้ก็อาจจะทำให้เจ้ามีความผิดเอาได้ เพราะฉะนั้นเหตุใดจึงเตือนเจ้าให้ระมัดระวัง คำที่กล่าวมาทั้งหลายนี้ เข้าใจไหม สุดท้ายแม่ครัวจราจรธุรการ ทุ่มเทเสียสละเหนื่อยตรากตรำ มิใช่ใครจะทำได้ ดังนั้นจิตดีงามที่มีจงรักษา มุ่งในปณิธานใจของตนจนบรรลุ ฐานจู่รู้หน้าที่ ทำหน้าที่ฐานจู่ลงพื้นที่บุกเบิก ก่อเกิดสถานธรรม หรือไม่ก็ฉุดช่วยครอบครัวพี่น้องรับธรรมก้าวบำเพ็ญไปด้วยกัน เจียงซือรู้ภาระที่จะประกาศธรรมแทนฟ้า รู้เพิ่มเติมเสริมความรู้ต่อเนื่อง แบ่งเบางานของพระอาจารย์ เข้าใจไหม เตียนชวนซือคือตัวแทนพระองค์การฟ้า ยิ่งก้าวยิ่งต้องระมัดระวังปฏิบัติ ยิ่งกายใจเป็นหนึ่งแล้ว หนึ่งเดียวกันให้รู้ถึงภาระอันยิ่งใหญ่ที่แบกรับ เป็นตัวแทนพระอาจารย์ ต้องหมั่นสั่งสมคุณธรรมบารมี ต้องขยันทำงานฟ้า ช่วยงานอาจารย์ หมั่นสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ หมั่นฝึกฝนตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีงาม ให้ผู้คนเดินตามเอาอย่างได้ดีงามเช่นกัน เข้าใจไหม?